ตำนานกำเนิดพิซซ่า จากขนมปังแบบโบราณ สู่อาหารที่ครองใจคนทั้งโลก พิซซ่าไม่ได้เป็นแค่อาหารฟาสต์ฟู้ดที่เราคุ้นเคย แต่มีประวัติศาสตร์และตำนานที่ยาวนานหลายพันปีเลยค่ะ จากแผ่นขนมปังแบนของชาวกรีกโบราณ สู่พิซซ่าในเนเปิลส์ที่ราชินีมาร์เกริต้าทรงโปรดปรานจนกลายเป็นอาหารแห่งชาติของอิตาลีและแพร่กระจายไปทั่วโลก ในคลิปนี้คุณจะทราบว่าพิซซ่ากำเนิดขึ้นที่ไหนและทำไมถึงดังไปทั่วโลก ตำนานพิซซ่ามาร์เกริต้าที่แฝงเรื่องราวความรักและความภักดี เหตุใดพิซซ่าถึงกลายเป็นสัญลักษณ์ของอิตาลี จากข้างถนนสู่ภัตตาคารหรู พิซซ่ามีบทบาทต่อวัฒนธรรมโลกอย่างไร ถ้าอยากฟังเรื่องนี้นานๆนะคะ เปิดในช่อง YouTube คุณแม่เล่าตำนานค่ะ จะได้ฟังยาวๆเลย คลิกข้างล่างได้เลยค่ะ